เข้าใจไหมอย่าแอบอัดคลิปเลยนะอย่ารู้ให้หน่อยนะกูแปลงร่างเนี่ย กูจะแปลงร่างให้ดูครั้งสุดท้ายละของวันนี้ อย่าแอบอัดคลิปนะ โอเคโอเค แปลงร่าง พอใจยังไรเฮียกูแปลงร่างโชว์เนี่ย พอใจพวกมึงหรือยัง เฮ้ยพอใจพวกมึงแล้วใช่ไหมกูแปลงร่างโชว์เนี่ย อัดแล้วโอ้อย่าอัดทำเชี่ยอะไรแล้วครับน้อง กูไม่เห็นแปลงร่างได้เลยลอกกู เนี่ยมือกูเปียกน้ำลายเลย เฮ้ย เฮ้ยแปลงร่างไม่ได้เลย มือเปียกน้ำลายด้วยอ่ะเฮ้ย กูต้องมาเช็ดอีกเหรอ ชู่ชู่ โอ้มือกูเลยพวกมึงเลย ดูดิบอกให้กูแปลงร่างไอ้เหี้ยกัดมือแปลงร่างไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย เออปัญญาอ่อน กูเนี่ยครับปัญญาอ่อน รักพี่มากสุดนะครับขอบคุณครับ โอ้ย เห็นไหมเนี่ยกูต้องแปลงร่างเนี่ย มือก็เจ็บน้ำลายก็อันนี้โอ้ย ฮะอุ้ยปืนนะเนี่ย มึงเรายิงไหมล่ะ โอ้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 เฮดช็อตโอ้โอ้อุ้ย เฮ้ยโดนแบนเฮีย ฟังพวกมึงออกมาเฮียนี่ไม่เอาอีกแล้วมึงสปอยคุณฟังอีกแล้ว กูไม่ฟัง